เห็น applefritter โดนัทที่ดังในเมกา ก็ไปหาไม่เจอ ทำเองจากแอปเปิล3ขนาด ต้องเตรียมปอกเอาแกนออก ได้ยินเขาบอกว่าเม็ดตรงกลางมีพิษ เคี่ยวกับน้ำตาลทรายแดงแล้วก็ cinnamon ให้น้ำตาลพอละลาย เตรียมแป้งขนมปังที่นวดไว้แล้ว มันคือแบบเดียวกับที่อยู่ในโดนัท เอามาแผ่เสร็จแล้วใส่แอปเปิลหวานเมื่อกี้ หั่นให้เป็นชิ้นแบ่งเป็นตอน ผมคิดว่าร้านเขาคงอยากจะเคลียร์เศษแป้งโดนัท แต่กลายเป็นว่าตัวนี้ขายดีขึ้นมาเฉย พอเนื้อไม่เรียบหน้าสัมผัสมันก็จะเยอะ แล้วยิ่งเอาไปทอดผิวมันก็ยิ่งกรอบ วันนี้มี Plantae AppleCiderVinegar เห็นเขากินกันเยอะแบบแคปซูลกินง่ายไม่แสบคอไม่มีกลิ่นฉุน ทอดไฟกลางด้านละ 3 นาทีสีจะสวย เสร็จแล้วความน่ากินอยู่ตรงนี้เป็น icing ผสมวิปครีม feel เหมือนข้างบน Krispy Kreme จัดใส่กล่องสวยๆ น่าทำขาย ก่อนกินลองตรวจระดับน้ำตาลในเลือด ลองกินรสชาติจะเปรี้ยวหวานผิวโดนัทกรอบตัดกับ icing หวานฉ่ำรอ 2 ชั่วโมงเช็คค่าเลือดเด้งมา 118 เดี๋ยวกินต่อ Plantae ACV ตัวนี้เขามี The Mother ที่มีประโยชน์ หายากมากในไทยปกติต้องทนกินจากแบบน้ำ แต่ Plantae จะมีกรดอะซิติก 10%เข้มข้นกว่า 2 เท่า อันนี้ลองทำ applefritter 3 แบบ กลับมาที่ ACV เขาจะมี whole food อีก 4 ชนิดทำให้ ACV ทำงานได้ดีขึ้น ผมชอบจุ่มกับช็อกโกแลตร้อนกินง่ายดี เอามาปาดครีมชีสแซลมอนลมควันยิ่งเข้า เปรี้ยวหอมเค็มหวาน ชอบตัวไหนคอมเมนต์หน่อยครับ